สวัสดีค่ะ นี่อยู่กับช่องต้นหลิวลำเพลิน Official ค่ะพี่น้องค่ะ
มื้อนี้เฮาสิไป ตลาดหาแนวกินร้านประจำเราปิด
เออ
มีตลาดพร้อม
วันนี้วันจันทร์มีตลาด
เฮาไป วันจันทร์อยู่บ้านแพงก็สิเป็นตลาดแบบ เป็นตลาดไซกลาง วันพฤหัสสิเป็นตลาดใหญ่ค่ะ
ข้าง
แต่ว่าบ่ได้อยู่นี่ดอก อยู่พูน
อยู่ซอยข้างกันอยู่ใกล้ๆกัน
อยู่ข้าง
อันนี้คือซอยข้างเซเว่นบ้านแพง
ซอยข้างเว้น ส่วนอัน
โดนนานเติบแล้วบ่ได้ลงคลิปบ่แม่นพ่อๆแม่ๆลืมละบ่อย่าฟ้าวลืมกันเด้
โอ้ยอย่าฝ่าลืมหนูดู
อ ช่วงปิดฤดูกาลบ่ค่อยมีคอนเทนต์ได้ถ่ายได้ลงคลิปกับ เบิ่งไลฟ์สดได้เด้อค่ะน้องต้นหลิวไลฟ์สดซุมื้อประมาณเริ่มขึ้นไลฟ์กับประมาณ
5 โมง
5 โมง 6โมงทุ่มหนึ่งประมาณนี้เนาะจะขึ้น
6 โมง ประมาณนี้ค่ะ
ไลฟ์เนาะก็ไลฟ์ทุกวัน
เฮากะ ไล่มาราธอนอยู่เด้
เออ
รอบเย็นไม่พอยังมีรอบดึกอีกต่างหาก
แม่นไลฟ์มื้อละสองรอบกันไปเลยทีเดียวเชียว
สู้ชีวิตค่ะ
คลิปบ่มีลงก็ย้านพ่อๆแม่ๆลืมก็เลยมาหาแนวถ่ายให้เบิ่งจักหน่อยซั้นดอกว่า เอาก่อนสิว่าแนวอื่นไปฝากกันแหน่เด้อพี่น้องค่ะใกล้แล้วสำหรับภาพยนตร์คายอ้อของเรา
อืม ใช
วัน่ที่ 17 กรกฎาคมนี้เข้าโรงภาพยนตร์ได้ยินข่าวว่าซื้อบัตรล่วงหน้าได้แล้วเด้
แม่นค่ะ
ซื้อได้แล้วบัตรซื้อได้ที่
ทางเมเจอร์ซีนีเพล็กนะคะ แล้วก็ทาง
ไม่ใช่ทางแอปพลิเคชันของเมเจอร์แล้วก็
อ๋อ แอป
SF ต้องซื้อในแอปเด้อพี่น้องโหลดแอปมาในเครื่องเราแล้วก็ไปซื้อในแอปเราสามารถซื้อล่วงหน้าได้เพื่อที่สิบ่ได้ไปต่อคิวต่อแถวยาวในการไปซื้อหน้าตู้อยู่หน้าโรงหนังเนาะ
อืม ส่วน ผู้ใดที่อยากไปแบบ อยากไปซื้อหนังงานเลยก็ที่หน้าโรงหนังเลยนะคะ
เออ
อยู่เคาน์เตอร์เพิ่น
ตอนเนี้ยซื้อล่วงหน้าในแอปเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดสิเหมาโรงก็
อุ้ยแดดแดด
ทักหาบอสโจ ผู้ใดอยากเหมาโรงก็ทักไปเลย
เมาลงให้หนูเบิ่งผู้เดียวก็ได้เด้อค่ะหนูอยากนั่งอยู่ผู้เดียว
หาบอสโจ ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจก็ได้นะคะ เดี๋ยวแนะนำแอดมินเขาก็สิแนะนำให้เนาะพี่น้องเพราะว่าคัน จั่งเราไปเบิ่งอยู่หน้าโรงหนังนี่ คิวยาวคิวหลายคนหลายเด้อพี่น้องเราซื้อล่วงหน้าไว้เลยก็ได้ได้ยินข่าวว่าบ่ทันได้ฉาย2 ล้านแล้วเด้เดี๋ยวนี้ หนังทำรายได้2
อุ้ย
ล้านแล้วนะคะ พี่น้องค่ะโหสุดยอดมากนะคะ
เพราะว่ามีผู้ตอนนี้คือมี ผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นพากัน
เหมาโรงเออเหมารอบเหมาโรง
เหมารอบ เหมารอบไปแล้ว 70รอบ
เออ
บ่ธรรมดา
สุดยอดปังค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่ง MV เพลงที่ปล่อยออกมาก็สุดยอดอลังการปังค่ะโอ๊ยมื้อนี้สิได้หยังกินน้อบัดนี้เฮ็ดได้น้อ เบิ่งตลาดพี่น้องค่ะ บ่ว่าจั่งใดก็ตามพี่น้องคลิปบ่ค่อยได้ลงมาเบิ่งคลิปให้ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งคลิปจนจบบ่ข้ามโฆษณาก็ถือเป็นการ support เล็กๆน้อยๆให้กับช่องน้องต้นหลิวนะคะ พี่น้องค่ะ อย่าฟ้าวลืมอย่าฟ้าวไล่กันเด้อ ฝากพ่อๆแม่ๆติดตามคอยเบิ่งแยงอีหล่าต้นหลิวแหน่ บ่ได้ อั่น มีคลิปลงก็เบิ่งไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งไลฟ์สดเข้ามาคุยเป็นหมู่แหน่ก็ดีเนาะพี่น้อง ว่าแต่มี อั่น คนเข้ามา อั่น กดหัวใจสามดวงให้เข้ามาคุยเป็นหมู่ โอ๊ย มีกำลังใจค่ะ เวลาไลฟ์สด เวลา อั่น เว้านัวหัวม่วนกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เออ ปิดฤดูกาลก็บ่ได้ไปไส ไลฟ์สดให้พ่อพ่อแม่แม่ได้เบิ่งกันอยู่ห้องซุมื้อ เออ
เบิดแล้ว
ใกล้แล้วใกล้สิฮอดมื้อกินเลี้ยงแล้ว เขา อั่น ส่งเข้าประกวดมิสลำเพลินนำเขาบ่นี่
มิดลำเพิดบ่ได้เขาค่ะคันมีขาเหียนเขาอยู่
เออ กินอิหยังน้อ กินข้าวปุ้นแปง ข้าวปุ้นเพิ่นมีบ่ถามให้แหน่
ขอบคุณนี้ว่าค่ะ มีอยู่
เอาเว้ย เอากินนี่ล่ะ เอิ้นกัน
ขายนมกิน
เออ นั่นแม่ค้าไปไสล่ะ
พูดมันรวบหลายตำแหน่ง
โอ้ผู้ยืนเฝ้าบ่แม่นเจ้าของร้านบ่
บ่ดูแลให้ค่ะ
ดูแลให้
เรื่องน้ำเรื่องนี้
โอ๊ย ขายละแม่ค้าก็ได้เนาะ
สองตำแหน่งค่ะ
สองตำแหน่ง
ตำมูบ่มีใครตำให้
อืม อั่น บัดใส่ถ้วยใส่ถ้วย เฮ้ย ใส่ถุง สิกินหยังเจ้าก็ได้
หมู่
บ่รู้
ซื้ออันไปกินอยู่บ้านปะ
เออ เอาใส่ถุงให้หนูก็ได้คันเพิ่นบ่ทันได้ได้แนวกิน คันสิใส่ถ้วยก็สิบ่ได้กินนำกันอีกล่ะ มิตรลำเพลินว่าติ ได้ยินข่าวว่าผู้เข้าประกวดมีแต่แบบจึ้งๆทั้งนั้นเลย
ลงทุนเช่าชุดนะคะ ชุดราตรีนะคะสิบอก
เออ ไม่ยอมแพ้กันเลยทีเดียวเชียว พากัน
เอาแต่บ้านใดสิชนะเด้อบ้าน
เออ พากันเช่าชุด เอ้า บ้านมดคันไฟก็ส่งหลายคนอยู่เดะ ท่าเบิ่งเด้อ
น้องป๋องชายแท้ค่ะ
<laughs> ท่าเบิ่งเด้อ
<laughs>
ท่าเบิ่งเด้อ ถ้าติดตามเดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อ อั่น เขาเอิ้นอิหยังเกาะ เลี้ยงปิด
มันกินเลี้ยงนะคะ
ฤดูกาลบ่ งานกินเลี้ยง เออ งานกินเลี้ยงของวงเนาะ
จักบาทจ้ะ
วงหนึ่งวงสองเขากินเลี้ยงใส่กันเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายคลิปมาให้เบิ่งหลายๆ ติดตามค่ะ รอคลิปฝากกดติดตามไว้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งให้แหน่สิได้มีกำลังใจในการถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง เบิดวันที่หนึ่งกินเลี้ยงแล้วเป็นอิหยังต่อ มีงานหยัง
วันที่4เป็นงานเพิ่น <coughs> เอิ้นว่าอีหยังก็เฮ็ดบุญหาพ่อสงกรานต์ของพ่อโจนะคะพี่น้องค่ะรถแห่20คัน มีขบวนแห่สร้างอีกต่างหากผู้ใดมาร่วมงานกะมาได้นะคะ มาได้
ได้ยินข่าวมีศิลปินนั่นนี่มาอยู่เดะ เออ รอติดตามเบิ่งว่าสิออกมาในรูปแบบใด ว้าดพี่น้องข้าวปุ้นชุดหนึ่งไปบัดเดี๋ยวกินคักคักข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงรวมกันได้ข้าวปุ้น
ขอบคุณค่ะ
ต้นหลิวสิได้หยังกินบุ เอ้า ยืนค้ำแอวคิดเบิ่ง
ฮ้อน
เออ อากาศร้อน ฝนตกแล้วก็ร้อนคือเก่าพี่น้องเอ้ย จักเป็นแนวใด ร้อนได้ร้อนดี อาบน้ำมื้อละสองสามเที่ยก็บ่เย็น ฝากพ่อๆแม่ๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมช่องต้นหลิวลำเพลิน OFFiCIAL กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ พี่น้องนะคะ Facebook กับช่องต้นหลิวเลยนะคะ มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดตลอดนะคะ พี่น้องทั้ง TikTok ก็ดีนะคะ TikTok ก็ขึ้นไลฟ์สดคือกันนะคะ ช่วงนี้ขยันทำมาหากินค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเราบ่มีงานในวันว่างๆไลฟ์สดทั้งสองช่องทางไปพร้อมกันใน TikTok อะว่าแต่ก็ขายของแหน่ก็มีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปพี่น้อง นี่ก็อยู่ซื่อๆ เออ เอาน้ำแข็งบ่ซื้อน้ำแข็งไปไว้นำบ่ เออ ไปเบิ่งเดี๋ยวค่อยแวะเซเว่นอีกล่ะพี่น้อง ได้ข่าวว่าใส่ชุดบ่ได้แล้ว
สุดแต่
เออ ได้ข่าวว่าอ้วนขึ้นพะนะใส่ชุดอั่น
อุ้ย
ชุดเพชรสีเขียวมื้อนั้นขึ้นไลฟ์สดชุดแตกพี่น้อง
เดี๋ยวมันเบิดแล้ว เราไปเข้าเซเว่นก่อนไป
โอ้ยสะออนหลาย คือจั่งว่าอั่นยืนไลฟ์สดมื้อละ3-4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงคืออ้วนขึ้นอ้วนขึ้นคือจั่งเฮ็ดงานอยู่
ก็ กินเยอะนิดนึงช่วงนี้กินแซ่บกินนัวหลาย
อืม
กินก็แซ่บนอนก็แซ่บ
อืม
มันก็เลยเป็นพีๆออกนิดนึง
โอ๊ยอย่าว่านิดหนึ่ง นิดเดียวก็บ่ได้เดะลูกแตกโลดแหม
<laughs>
แต่ว่ายืนได้บ่ค่อยได้นั่งยืนต่อเนื่อง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงเพิ่นก็เมื่อยขาเพิ่นก็คือจั่งได้ใช้แรงงานอยู่นะคือเป็นแบบ คือมันจั่งใดกินเซเว่นหลายก็เลยบวมโซเดียมติรึจั่งใด
แม่นบวมโซเดียมเซเว่น
เออ เอาฝากช่องฝากผลงานเราแหน่
หนูฝาก หนังคายอ้อเก่าด้วยค่ะพี่น้องค่ะวันที่17นะคะอย่าลืม สามารถซื้อบัตรได้ทางแอปของ Major Cineplex แล้วก็
SF
SF นะคะ
ซื้อล่วงหน้าสำหรับเนี่ยอย่าเพิ่งเดินสิมันใกล้กล้อง
แม่น
เนี่ยก็คือว่าเพิ่นให้ซื้อล่วงหน้าได้แล้วตั้งแต่มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก่อนวันฉายซื้อได้เลยซื้อไว้ได้เลยเนาะพี่น้องมาที่นี่ก็ฝากเนี่ยมีการไลฟ์สดของช่องต้นหลิวลำเพลิน OFFiCIAL เนี่ยทุกมื้อฝากพี่น้องเขามาเป็นกำลังใจ
แม่น
เขามาพูดคุยให้กำลังใจได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเอา ท้ายที่สุดนี่ก็ฝาก
ฝากติดตามฝากให้กำลังใจหนูไปเรื่อยๆนะเด้อค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งแยงอีหลาเนี่ยเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ไปหาแนวกินต่อก่อนบัดนี้